ยิงยิงหัวเพื่อนอ่ะเออแบบฝั่งโน้นจะหลุดเลย
พ่อมึงอะ บี บีไปสองนะบี
<laughs>
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เฮียกูจะเข้าไปชาร์จแล้วรอแป๊บ
เออเอาเลยเลย นี่อะไรแฟดเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย โนตะโขบเข้าหัวไปทีเป็นไง
อ้อ
อยู่ที่ไซส์
โอ้
สองสองตัว
ย
ล่างตัวบนตัว
ไหนวะไอ้เหี้ย
บนตัวล่าง
แต่ว่าบน
ในบอม
ล่างล่างเออ
ตาย
เดี๋ยว
ก็บอกแล้วล่างตัวบนตัว
ล่างอีกตัวใช่ปะ
กูหาบนอยู่
รถรถคาคาคา
โอ้ยสัตว์
กูหาบนอยู่
กระดิ่ง
ตรงคาตรง เฮ้ยมึงบอกว่ายิงหัวเพื่อนแล้วแรงขึ้นใช่
ใช่ใช่ลองดูลองดู
ได้อะยิงหัวเพื่อนแล้วแรงขึ้นใช่
เออจริงจริง
จริงเหรอ
จริงจริงโอ้โหกูจะโกหก
อุ้ย ไปไปเลยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูให้
โยกก็ได้
เฮ้ยแฮมแฮมมือลองกระโดดเข้าไปแล้วก็สามร้อยเสียเวลาเว้ย
อ่ะได้
โดนเลย
สามร้อยหกสิบองศา
เฮ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
นี่สามร้อยหกสิบองศา
โอ้
กูต้องกูต้องยิงเพื่อนว่ะถึงจะชนะเรานี้เว้ย
เออยิงนัดแรกไม่ไม่เท่าไหร่เว้ยต้องนัดที่สอง ชัวร์เลย
ใช่เหรอกูยิงใครดีอะ
ยิงยิงหัวเพื่อนอ่ะเออแบบฝั่งโน้นจะหลุดเลย
เฮ้ยมึงบอกว่ายิงหัวเพื่อนแล้วแรงขึ้นใช่
ใช่ใช่ลองดูลองดู
ใช่เหรอกูยิงใครดีอะ
เอาเอาให้ตายเลยไหม
ยิงไอ้ปื้มอะไรเหี้ย
เออ
เฮ้ยยิงกูแรงรถ
ยิงมัน เรียบร้อยเอาสองตัวไอ้เหี้ยกู report report
จบละ
เหี้ยมึงสงสารเพื่อนมึงที่ไม้ด้วยสัตว์
กูกูจะยิงไอ้เหี้ยเพื่อนมันเข้ามา
กูกูคิดไว้แล้วว่ากลัวจะลงลงขวาพอดี แต่
ไอ้เพิ่มเพิ่มแต่กูแทงให้
คาตัวหนึ่งนะคาตัวหนึ่ง
ไปเลยไปเลยแทงก็ไปเลย
ไอ้ครับ
ยอดยอดตัวท้ายแล้วคาคา
อยู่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 หลังนั่นนะ
คาวะโอเค
เนี่ยมันมันเดินมันเดินมาตรงซ้ายแล้วนะเมื่อกี้เห็นมัน
มึงเชื่อไอ้ปื้มเปล่า
อ้าหัวแตก
นั่นแหละ
โอ
เออ
นี่โห
้
กระโดดยิงจริงไงล่ะ
โอ้ย ไม่แม่นเลยฮะไม่แม่นเลย
มึงนึกว่าแบบมึงเล่นหนังบู๊เหรอ
ไม่
โหนเชือกไว้ยิงโป้งตายตายเองนะ
ปืนพกปืนพก ปืนปืนพกกูไม่ถนัดเลย
อ๋อเป็นเพราะกูไม่ถนัดถนัดแล้วถนัดออฟยิงเพื่อนนะ
เออ ถนัดออฟยิงเพื่อนใช่เมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอสองตัวเลย
เอาหัวด้วยโอ้โหโคตรแม่น
เลด
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่เอว่ะครั้งนี้
มามามาแล้วมาแล้ว
บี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 มันแฟบเฮ้ยมันรัดมันรัด
ไปเลยไปเลย เฮ้ยเอาว่ะ
สวยสวยเอ้ยเจอกูรูดกลับแน่
โอ้โห เอส เอ็ม จี กู้โลก
เอาอ่ะโอ้
เกินเกิน เอส เอ็ม จี ถือถือออฟให้มันแบบเกรงกลัวดิไอแอม
เฮียตังค์ไม่พอสัตว์เฮ้ยเอามาดิ
ไอแฮมไอแฮมดูดู ดูซ้ายซ้ายล่าง
สายล่าง สอรี่พอ ไอ้กูไปไหนอะ เอ้า
ไปไหนก็ได้
เฮ้ยเอกอาทิตย์กู
นอนร่วง
เฮ้ยมึงทำเพื่อนกูไอสัตว์เดี๋ยวกูจะเอาคืนเอง
เฮ้ย
ซ้ายซ้ายอยู่ซ้าย
ก็เออนอนดีขึ้น
ตายเหรอ
เออแต่มันคงจะไปแล้วกูว่านะ
อ๋อ
อ่า
ไปละ
ไอ้เหี้ยเขาวัดมิสเตเขาก็ไปแล้วแหละกูว่า
น่าจะเข้าลองนะ
บีบีบี
โอ้ยลองพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
โยโย่
ปาโยนโยนปืนหลอกมันโยนปืนพกหลอกมัน เออ
เออสุดกูเอ้าไม่เหี้ยอะไร
เฮ้ย
เออ
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เชี่ยหลอนเลยไม่ได้หลอกธรรมดาอันนี้หลอกจนหลอน
ไม่
ไอ้เหี้ยหลอนไอ้สัส
เจอปืนพก ไม่เจอปืนพกคิดว่าระเบิดเหี้ยระเบิดแฟด
หลอกหลอนลูกเย้ย
คิดว่าระเบิดแฟดไอ้เหี้ย
ไม่หันหน้าเข้ากำแพงไอ้อย่างที่เลย
ไม่ได้
เหี้ยเลย
ถอยว่าแล้วว่า
แต่
โง่ เฮ้ยมันไม่เห็นได้ไงวะเอ้าไม่รู้อีก
เอ้า
มันเพิ่งยิงเอ้าอะไรของมันวะ
ตุดระเบิดตุดระเบิด ระเบิดพร้อมดิมึงเอาระเบิดจริงทำไม
เอาวะ โอ้โห เฮ้ย
ระเบิดพร้อม
โหแลมโบ้กู
ระเบิดเบอร์สองอะมึงไม่ใช้เหรอระเบิดเบอร์สอง
เอากูมีเหรอ
ระเบิดเบอร์สองไงเนี่ยมึงเรียกว่าอะไรเนี่ยระเบิดเบอร์สองเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ
เฮ้ย
ปืนด้วย
โอ้โห
บอมดับบอมดับ
เฮ้ยดอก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 
ดับกูดับกู
สวย
ดอกตรงนั้นเลยดอกตรงนั้นเลย
ไอ้ตะโพ
เออ
โอ้ยเหี้ย
ไฟเดอะโฮเลย
ไอ้ตะโพ
เออตาย
ตันละเปิด
ตาย
มันอยู่มันอยู่ยาว
ไอ้ตะโพ
ไฟโอ ไฟโอปุ๊บตายเลยเหี้ย
แฮมแฮมแฮม
เอมั้งไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
เดินเข้าซ้ายไปแล้ว
เออ มีปืนสโคปให้กูไหม
แฮมมึง
มีมีมีซ้ายซ้ายอยู่ด้านในนั่นน่ะเออ
ไม่มีหรอก
เทียบ
เก็บไฟในโหตาย
มึงรู้
เก็บ
ไอ้พวกพอไปแตกแล้วเนี่ยปุ้ง
ว่าปืน สามสามสามศพแล้วนะ
เก็บปืนเบอร์สองให้กูด้วยเออสวย
กู เอาอ่ะ
มันเห็นหมดแล้ว
ศพที่สามเนี่ยศพที่สามเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
อ่า
เยียปืนกูกูว่าปืนนี้เลิกถือดีกว่าศพสามศพที่ถือปืนนี้แล้วตาย
ใครใครถือปืนนี้
โอ้ยตัวแปลกกูตายแล้ว
สบายเรา
สบายสบายสบายเฮีย
ชิวๆเลยแหละ
อะไรมือ
สบาย
วิ่งวิ่งวิ่ง
สบายสบาย
เฮ้ยแฮม โอ้โห
สบาย